สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะพาทุกคนมาทำการทดลองแล้วก็ทั้งทดลองทั้งทดสอบตรวจสอบแผงตั้งกันนะครับ มาศึกษากันว่า แผงตั้งเนี่ยเราจะมีวิธีการตรวจสอบกันได้อย่างไรว่าเขาทำงานได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีคำถามมาหลายคนเหลือเกินว่า ผมจะเช็คยังไงว่าแผงตั้งเนี่ยทำงานได้ไม่ได้ จริงๆแผงตั้งจะทำงานได้ไม่ได้เนี่ยก็อยู่ที่เราอยู่ที่เครื่องเลยนะครับเราวัดที่เครื่องเนี่ยก็จะรู้ดีที่สุดแต่ว่า ถ้าเกิดปัญหาว่าผมถอดออกมาแล้วหรือผมซื้อมาใหม่เนี่ยแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าแผงตั้งที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาใช้งานได้ไหมหรือว่าแผงตั้งที่ถอดออกมาเนี่ยเขาเสียไหมหรือเขาใช้งานได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแผงตั้งก็จะมี2แบบ ใหญ่ๆนะครับบางที ผมสรุปเป็น2แบบแล้วกันประมาณว่า แบบแรกนี่อาจจะขับ MOSFET แบบที่2อาจจะขับ IGBT นะครับ แล้วก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อหลายรูปแบบมากนะครับแต่จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเท่าที่เห็นมาก็คือว่า ก็จะมีตัวนี้เป็น IC SG3525 นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น IC UC3846 นะครับก็จะมีลักษณะ2ตัวนี้นะครับที่เราจะเห็นนะ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับทั้งในรายละเอียดการซ่อมแล้วก็ ในการตรวจเช็คนะครับ ถามว่าตัวไหนที่ค่อนข้างจะง่ายก็คือตัวนี้ครับตัว SG3525 เพราะฉะนั้นเรามาดู SG3525 กันก่อนนะครับ SG3525 เนี่ย ก็จะเป็น IC ที่จะมาคู่กับส่วนมากนะครับส่วนมากจะมาคู่กับ Op-Amp เบอร์ 3410 นะครับ 3140 นะต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เบอร์นี้นะเบอร์นี้ CA3140 นะครับ ตัวนี้เป็นวงจรของเขานะครับ ถ้าเราเรียนรู้วงจรของเขามันก็จะดีมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนทดสอบง่ายๆกันก่อนนะครับ การทดสอบนี้จะได้เบื้องต้น ผมแนะนำว่าผมย้ำว่าเป็นการเบื้องต้นนะทดสอบว่า 1 เราจะทดสอบว่า IC ตัวนี้ทำงานได้ไหมนะครับในเบื้องต้นก่อนนะแล้วมีพันผลิตพันออกไหม Op-Amp ตัวนี้ทำงานได้ไหมมีพันออกไหมในเบื้องต้นเท่านั้นเอง แต่ว่าจะยังไม่ได้ทดสอบในส่วนอื่นๆนะ เรามาลองดูกันครับ อันดับแรกนะครับ จากวงจรนะดูวงจรก่อนจะมี IC อยู่2ตัวนะครับตัวนี้ก็คือ SG3525 ตัวนี้คือ Op-Amp นะครับ หลักการของเขาเนี่ย IC SG3525 เนี่ยขา15เขาต้องการไฟเลี้ยง บวก VCC นะครับ12โวลต์นะบวก12โวลต์นะ บวก12โวลต์นะครับแล้วก็ Op-Amp นี่เขาต้องการไฟเลี้ยงอีกบวก12โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจ่ายไฟเข้าไปที่ IC ที่ขา 15 นะครับ แล้วก็จ่ายไปที่ขา 7 ของ IC เบอร์นี้นะครับ ซึ่งในบอร์ดนี้เราก็ทำการจ่ายไปที่ซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดเป็นบวก ขวาสุดเป็นลบนะครับ จ่ายบวก 12 โวลต์แล้วก็ตัวลบเข้าไปนะครับ แล้วแผงตั้งนี่เขาก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะ ในเบื้องต้นเขาจะต้องผลิตพันธุ์ออกมาครับ เมื่อจ่ายไฟบวกไฟลบเข้าไปแล้วเนี่ยขา 11 กับขา 14 ต้องมีพันครับ ถ้าไม่มีพัน เราก็มาตรวจสอบอีกทีนึงว่าเขาเกิดอะไรขึ้นในเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าจ่ายแล้วมีไฟก็แสดงว่า IC ตัวนี้แน่ๆไม่เสียนะครับIC ไม่เสียนะ แต่เราจะยังทดสอบไดตัวนี้ไม่ได้ ทดสอบชุดทรานซิสเตอร์ชุดนี้ก็ไม่ได้นะครับ ทดสอบ Op-Amp ก็ไม่ได้ในส่วนนี้ประมาณนี้นะครับ แต่จะทดสอบได้ว่า IC ตัวนี้มีพันจ่ายออกมาในเบื้องต้นนะครับ อ่ะเรามาดูครับ ลองจ่ายกันเลยนะ ขาแรกเป็นขาไฟบวกนะครับ ขาที่2เป็นขาไฟลบนะ เป็นขาลบนะครับ อันนี้ผมย้ำนะ เราทดสอบในเบื้องต้นนะครับ แต่จะไม่ได้ทั้งหมดในแผงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วที่ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ เรา ไปที่ขา 11 กับ 14 ได้เลยนะครับ ลองดูนะ ผมจับกราวที่ขานี้นะครับ จับกราวตรงนี้นะ แล้วขา 11 ครับ ขา 11 ขานี้ขา 8 9 10 11 นะ วัดที่ขา 11 ครับ11 จะมีพันออกที่ 5.2 โวลต์ อันนี้พันออกแล้วปกตินะครับ ขา 14 ครับ ขา 14 ขานี้ ก็จะมีพันออกนะ ขา 14 ขานี้14 ขานี้นะครับ 5.2 โวลต์ ขา 11 ขา 11 กับขา 14 นะครับ อันนี้ขา 14 พันออกนะครับ ขา 11 พันออกไหม พันออกนะครับ ปกตินะ ใช้งานได้ ตรงนี้ถือว่าแผงนี้ใช้งานได้ครับในเบื้องต้น แต่คราวนี้ก็จะมีคนถามผมว่า พอทดสอบแบบนี้แล้วไปเสียบที่บอร์ดนะครับ ไปเสียบที่บอร์ดนำแผงไปติดตั้งที่บอร์ดแล้วพันไม่ออกครับ พอพันไม่ออกเนี่ยเราต้องมาตรวจสอบครับ ตรวจสอบลำดับที่ 1 คือตรวจสอบขา 8 ครับ ตรวจสอบขา 8 อันนี้นำแผงไปทดสอบในวงจรแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะ ต่อกราวก่อนนะ เพื่อความสะดวกนะครับ คราวนี้นะครับ ปกตินะ ปกติก็คือ อันนี้คือเวลาที่ IC เขาทำงานปกตินะครับ ขา 15 จะต้องมีไฟอยู่ที่ 12 โวลต์ ขา 16 เป็นแรงดันอ้างอิง จะต้องมีไฟอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ จากนั้นขา 9 ครับ ขา 9 จะต้องมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ 4 โวลต์ ถ้าทดสอบที่แผงนี้นะครับ ที่แผงนี้อย่างเดียวนะ แต่ถ้าอยู่ในวงจรนี่แรงดันอาจจะขึ้นอาจจะลดอาจจะลงนะครับ แต่ต้องมีแรงดันอยู่นะครับ ถ้าแรงดันขานี้ไม่มีพันก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ ลองดูนะ เราสังเกตดูจากตัววงจรนะครับ นี่ขา 9 นะครับ ขา 9 เนี่ยเขาจะกินแรงดันไฟมาจากขา 16 ครับ ซึ่งเป็นแรงดันอ้างอิง ขา 16 เนี่ยจะมีไฟจ่ายออกมาที่ 5 โวลต์ครับ เขาจะจ่ายออกมาจากตัวของเขาเองนะครับ จาก IC นะ ขา soft start ขา 8 เหมือนกันครับ จะมีไฟจ่ายออกมาประมาณสัก 4.8 โวลต์ ออกมาจาก IC เหมือนกันนะครับ ออกมาเองนะ ผมทำลูกศรออกมาอย่างนี้นะครับ ออกมาเองนะ อย่างเช่นขา 5 เนี่ย ไอขา 16 เนี่ยมีแรงดันออกมา 5 โวลต์ครับ ออกมาปั๊บ เขาก็จะมาส่งมาที่ขา comparator ครับ ขา com นี่จะเป็นแรงดันอ้างอิงครับ คือเขาระดับแรงดันอ้างอิงอยู่ที่ 5 โวลต์ แต่จะมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยจะอยู่ที่ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็วิ่งมาปั๊บ ก็จะวิ่งมาอยู่ที่ op amp ครับ ถ้าเราเสียบในไปวงจรแล้วนำไปติดตั้งในวงจรนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่าขา 9 ไม่มีไฟออกมา จะเป็นที่แน่นอนว่า op amp จะเสียครับ op amp ตัวนี้จะไม่ทำงานนะ เพราะฉะนั้น ถามว่า ถ้าตอนที่ทดสอบพันทดสอบแผงตั้งตรงนี้ ผมเอา op amp ออกได้ไหม ผมมีอีกหนึ่งแผงนะ แผงนี้ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ผมต่อเพิ่มนะ ต่อเพิ่มอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะ สลับกันไปนะ เรียบร้อยนะครับ ดูแรงดันนะครับ ปกติเหมือนเดิมนะครับ ผมจะต้องได้ไฟที่ประมาณสัก เท่าไหร่เอ่ย 11 นะครับ ขา 11 นะ ก็เท่าเดิม 5.2 นะ เหมือนกันนะครับ ขา 14 ครับ ก็เท่าเดิม 5.2 อันนี้คือออกปกติครับ แล้วคราวนี้เราจะทดสอบว่าชุดนี้ทำงานได้ไม่ได้ ก็ยังทดสอบไม่ได้ครับ เขาอาจจะทำงานไม่ได้ หรืออาจจะทำงานได้ก็ไม่เป็นไร เราก็มาทดสอบที่ขานี้ครับ ขา 23 นะ เนี่ย 23 นะครับ 23 ชุดนี้มีไฟออก 4.8 โวลต์ 23 ตามวงจรนี้นะครับ 23 แล้วก็ข้ามไปเป็น 25 เนี่ยครับ พันเขาจะออกตรงนี้นะครับ แต่บางบอร์ดบางรุ่นนี่อาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะ บางรุ่นอาจจะเป็น 30 pin รุ่นนี้เป็น 31 pin อย่างนี้นะครับ เราก็ไม่เป็นไรครับ เอาหลักการนี้ไปตรวจสอบนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยขาออกนี้นะ ไฟออกตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ ถ้าผมเอา op amp ออกเขาทำงานได้ไหมลองดูครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน ผมจะเอา op amp ออกนะครับ op amp เราออกแล้วจะไม่มีผลอะไรกับบอร์ดที่เรา test เปล่าๆแบบนี้นะครับ ผมเอาออกแล้วนะ เปิดนะครับ พอเอา op amp ออกนะครับ ขา 11 มีไฟเช่นเคยนะครับ เช่นเดิมนะ 5.2 ขา 14 ก็มีไฟ 5.2 แต่ถามว่าถ้าติดตั้ง op amp แล้วถ้าติดตั้งแบบนี้แล้วนำไปติดตั้งที่แผงก็คือไปเสียบที่เมนบอร์ดแล้วเนี่ย ไฟไม่ออก ก็ลองถอด Op-Amp ออกครับ ถอด Op-Amp ออก ถ้าถอดออกแล้วใช้งานได้ Op-Amp มีปัญหาครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อมานะครับ การที่ปกติบอร์ดเขาจะทำงานได้อ่ะลองสังเกตดูนะครับ 1 นะ เงื่อนไขจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขา 15 ต้องมีไฟ 12 โวลต์เป็นไฟเลี้ยง ติ๊กตามนี้นะ ขา 16 ต้องมีแรงดัน 5 โวลต์ มีตามนี้นะครับ ขาในอีก ขา 9 ครับ ขา 9 ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ ซึ่งเราลอยบอร์ดไฟเลี้ยงเขาจะพุ่งขึ้นอยู่ที่ประมาณ 3.5 4 โวลต์ก็แล้วแต่บอร์ดนะครับ ยังไงก็ต้องมีบอร์ดนี้ได้ 4 โวลต์ครับ บอร์ดนี้ เราลองดูของใหม่ดูนะ เอาของใหม่เลยครับ ง่ายกว่า เมื่อกี้ได้ 3.5 ก็ถือว่าบอร์ดก็ทำงานได้ ตัวใหม่นะครับ เปิดไฟนะ เอาอ้างอิงกับตัวใหม่นะครับ 12อันนี้ขา 16 ขา 15 มีไฟ 12 โวลต์ ขา 16 มีไฟ 5 โวลต์ ขา 9 ครับ ขา 9 มีไฟ 4 โวลต์ ผมก็จะจดไปเลยนะ อาจจะใช้ช้าๆหน่อยนะครับ ขานี้มีไฟ 4 โวลต์นะครับ ขา 12 ขา 15 มีไฟ 12 ขาที่สำคัญอีกหนึ่งขาครับ คือขา soft start ขา 8 นะครับ ขา 8 ต้องมีไฟประมาณ 4.8 โวลต์ ต้องมีไฟพูดง่ายๆนะครับ เนี่ย 4.8 โวลต์ ครบองค์ประกอบครับ ถ้าลอยบอร์ดแล้ว ถ้านำแผงนี้ไปติดตั้งที่บอร์ดครับ ขานี้ไม่มีไฟออก ขา 14 เนี่ยไม่มีไฟออกที่ 5 โวลต์ ขา 11 ไม่มีไฟออกที่ 5 โวลต์ 1 ให้มาเช็คขานี้ ขา 8 ขา 15 ขา 16 ขา 9 ขาพวกนี้จะบอกอะไรเราได้ สมมุติว่าไม่มีไฟออกที่ 11 กับ 14 นะครับ ไม่มีไฟออกขานี้ ขา 9 มีไฟไหม ถ้าขา 9 ไม่มีไฟครับ มาเช็คทรานซิสเตอร์ตัวนี้ มาเช็ค op amp ตัวนี้ นี่เงื่อนไขของเขาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า op amp ทำงานหรือ op amp เสีย ไฟก็อาจจะตกลง อาจจะไม่มีไฟ ถ้าไม่มีไฟเนี่ย ถ้าไม่มีไฟขา 9 มีไฟแรงดันก็ไม่ออกครับ ประมาณนี้ ขานี้จะเป็นขาปรับกระแสนะครับ ขาเปรียบเทียบกระแสปรับกระแสส่งให้นะครับ คราวนี้ขา 9 มีไฟ เงื่อนไขที่ 2 ขา 9 มีไฟ ขา 16 มีไฟ ขา 15 มีไฟ ขา 8 ไม่มีไฟครับ เวลาเอาบอร์ดไปเสียบที่บอร์ดนะ เอาบอร์ดตัวนี้ไปเสียบที่บอร์ด ขา 8 ไม่มีไฟครับ เมื่อขา 8 ไม่ไฟให้เรามาดูทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้ครับ เนี่ยทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้ ถอดตัวนี้ออกครับ ลอยตัวนี้ออก ลอยตัวนี้ออกปั๊บ ขา 8 มีไฟก็แสดงว่าชุด protect ชุดนี้ทำงานครับ ชุดนี้จะเสียด้วยจากเรื่องอะไร ก็ต้องไปสืบหาอีกทีหนึ่งว่า1ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานก็เพราะไอ Q2 ตัวนี้ไม่ทำงานครับ Q2 ตัวนี้ไม่ทำงานเพราะอะไร เพราะ R ตัวนี้อาจจะขาดเป็นได้เพราะไฟเลี้ยงตรงนี้เลี้ยงมาแล้ว แต่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงาน หรือไม่มีไฟเลี้ยงชุดนี้มา R ตัวนี้ขาด Zener ตัวนี้ช็อตก็เป็นไปได้ เนี่ยลำดับขั้นตอนในการตรวจสอบจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ถามว่าบอร์ดนี้ตรวจสอบยากไหมบอร์ดนี้ขั้นตอนมีแค่นี้ครับ เราลอยบอร์ดออกมาครับลอยบอร์ดออกมาตามที่ผมทำนี่แหละ แล้วปล่อยไฟเข้าไป 12 โวลต์ แล้วก็ลบนะครับ แล้วก็เช็คที่ขา 11 ครับ 11 ได้ 5.2 โวลต์ผ่านนะครับ 14 ได้ 5.2 โวลต์ผ่าน ถ้าไม่ได้ มาเช็คขา 9 ก่อน ขา 9 มีไฟไหม ถ้าขา 9 มีไฟ ผ่าน ถ้าขา 9 ไม่มีไฟ op amp มีปัญหาในวงจรนะครับประมาณนี้ ถ้าขา 10 เนี่ย ถ้าขา 8 ไม่มีไฟ 4.8 โวลต์ พันก็ไม่ออก ก็เหมือนกัน เขาจะมีลำดับขั้นของเขานะครับ อันนี้คือการตรวจสอบ SG3525 นะครับ ในการใช้มิเตอร์นะ ในการใช้มิเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ออสซิโลสโคปครับ มาดูรูปคลื่นของเขาหน่อยนะครับ โอเคครับ เรามาตรวจสอบด้วยออสซิโลสโคปนะครับ ส่วนมากก็ชอบเรียก scope scope นะ แต่ว่าชื่อเขาเต็มๆนี่น่าจะมาจากว่าออสซิโลสโคปนะครับ ตอนนี้ผมตั้งที่ Channel ที่ 1 นะครับ 5 โวลต์ แล้วก็ความเร็ว 2 microsec นะครับ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็เช่นเคยครับ เราก็ปล่อยไฟเข้ามาตามปกตินะครับ เราก็เช็คที่ขา 11 เลยนะครับ การที่เรายังไม่เช็คขานี้ก็ไม่เป็นไร เรามุ่งตรงมาที่ขา 11 นะครับขา 11 พันออกตามนี้นะ อันนี้พันออกที่ 106 นะครับ 106 นะ ถ้าบอร์ดลักษณะพวกนี้เนี่ยเขาจะผลิตความถี่ที่ประมาณ 106 ครับ คราวนี้นอกเรื่องนิดนึง ถ้าเกิดพันเขาไม่ได้ความถี่เขาไม่ได้ตามนี้ ก็จะมี capacitor ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ไอ้เขียวๆตัวนี้ครับที่กำหนดความถี่นะ มี R ตัวนี้ 1 ตัว แล้วก็ capacitor ตัวนี้ครับ ส่วนเจ้าสีเหลืองๆไอ้แทนทาลัมเนี่ยเขาจะกำหนด soft start ครับ จะให้ soft start มากน้อยนะครับ เร็วหรือช้า แต่ถ้าความถี่ไม่ได้ครับ ก็เปลี่ยน C ตัวนี้ครับ C ตัวนี้นะ C ตัวนี้จะผลิตความถี่นะครับ อ้าวพันออกแล้วนะขา 11 พันเขาจะขยิกขยือแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยสวยนะ จะไม่ค่อยสวยนะครับ จะไม่เป็นสี่เหลี่ยมสวยนะ ก็ผ่าน IF อีก 4 ตัวจะเป็นสี่เหลี่ยมที่สวยนะครับ ขา10ขา14 ครับ อันนี้คือ 106 นะครับ 106 นะ 106 107 กิโลเฮิรตซ์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าบอร์ดเขาใช้ได้ครับ แล้วก็ดูที่ ขา 7 ครับเนี่ยขา 7 ก็จะมีลักษณะ แบบนี้ขึ้นมาขา 7 ขา 6 ขา 5เนี่ยขา 5 กับขา 7 ครับจะมีสัญญาณพันแบบนี้ขึ้นมานะสัญญาณไอ ซอทูธตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นความถี่ตรงนี้นะครับความถี่ภายนอกที่เขากำหนดให้ออกมาด้านนี้นะครับ ถามว่า แล้วคราวนี้เขาก็จะผ่านไดอีก4ตัวครับเขาจะผ่านไดอีก4ตัวเราก็เช็ค ที่ขาที่23ครับอันนี้ขา23อันนี้เราเช็คได้ ถามว่าไดเสียไหมไม่แน่ครับไดอาจจะเสีย แต่ถามว่าไดทำงานไหมตอนนี้ไดยังไม่ทำงานครับ เนี่ยแต่ถามว่าพันออกเพราะว่าพันเขาทะลุผ่านออกมาไดยังไม่ทำงานครับ เพราะว่าทรานซิสเตอร์ยังไม่ทำงานเกิดอะไรขึ้นทำไมทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานครับ ดูรูปนี้นะครับรูปนี้นะ ขานี้ ขา14ครับสัญญาณพันออกมาที่ขา14ออกมาตรงนี้นะ ทรานซิสเตอร์อาจจะยังไม่ทำงานเพราะว่าสัญญาณเนี่ยเขาวิ่งผ่านทรานซิสเตอร์มาครับทรานซิสเตอร์อาจจะไม่ทำงานเพราะพันก็ออกมาปกติ การที่ทรานซิสเตอร์จะทำงานได้นี่หนึ่งเขาจะต้องมีไฟเลี้ยงตรงนี้ครับ มีไฟเลี้ยงมา VCC ตรงนี้อาจจะ24โวลต์ครับชุดนี้นะคือเขาทำงานยังไม่เต็มที่ครับมีตัวหนึ่งที่ทำงานอยู่มีทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งที่ทำงานอาจจะเป็นตัวนี้ครับทำงานอยู่ เนี่ยเขาพินไฟบวก12โวลต์ครับแล้วสัญญาณก็ออกมาที่ขา25แล้วก็อาจจะส่งมาตรงนี้ด้วยนิดหน่อย แต่ถ้าพันเขาทำงานจริงๆครับอันนี้เขาผ่านไดขึ้นไปแล้วครับขยายขึ้นไปแล้ว สัญญาณเขาจะได้มากกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับตรงนี้เท่าที่ผมเคยวัดก็คือตรงนี้อาจจะได้5โวลต์นะครับ 5.5 โวลต์ตรงนี้อาจจะประมาณสัก10กว่าโวลต์ถึง20โวลต์ครับเพราะว่าเขามีไฟ24เข้ามาตรงนี้เราวัดได้ประมาณ5โวลต์ทั้ง2นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเช็คในตอนนี้ก็คือ1เราเช็คว่า IC SG3525 นี้ทำงานไหมนะครับทำงานเสร็จแล้วมีพันมีอะไรออกไหม ในเบื้องต้นเท่านั้นเอง ถ้าเรานำแผงนี้ไปติดตั้งจริงนะครับที่บอร์ดคราวนี้ เรานำแผงนี้ไปติดตั้งจริงที่บอร์ดแล้วเกิดพันไม่ออกครับเรามาเช็คแบบที่ผมถือเนี่ยเช็คออก และให้เราแน่ใจว่า1 IC ไม่เสียครับแต่ที่สัญญาณไม่ออกเราต้องมาเช็คที่ขา8ครับว่ามีไฟไหม ถ้าขา8ไม่มีไฟทรานซิสเตอร์คู่นี้ครับคู่พวกนี้มีปัญหานะ เนี่ยดูวงจรแล้วกันนะครับเนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนี้มีปัญหาครับชุดนี้มีปัญหา แต่ถ้าตัวนี้มีไฟแล้วพันไม่ออก ก็มาดูตัวขา9ครับขา9ไม่มีไฟ ก็ op-amp เสียหรือทรานซิสเตอร์พวกนี้เสียครับจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าตัวนี้มีตัวนี้มีแล้วยังไม่ออกครับ มาเช็คขา7ขา5ขา6ขา7ครับว่ามีพันตรงนี้ไหมมีไฟไหมนะครับ เท่านี้ครับ เขาจะอยู่อย่างนี้ อ่ะผมลืมเช็คขา5ขา6ขา7ตอนที่แผงเปล่าๆเนี่ยเขาจะทำงานไหมลองดูครับลองดูนะ ขา7มีไฟ2โวลต์ครับ ขา7มีไฟ2โวลต์ ขา6มีไฟ 3.6 โวลต์ ขา5มีไฟ2โวลต์ครับตรงนี้คือปกติเขาจะต้องมีไฟ ขา8มีไฟ 4.8 ครับ ขา1มีไฟไหมขา1ไม่มีไฟขา2มีไฟ5โวลต์ขา3มีไฟ0โวลต์ขา4มีไฟ 0.3 ขา5มีไฟ2โวลต์ ขา6มีไฟ 3.6 อันนี้บอร์ดเปล่าๆนะครับขา7 2โวลต์นะครับ4.8 นะ ก็สรุปแล้วประมาณนี้นะครับในการตรวจสอบเบื้องต้นนะเดี๋ยวผม จะวัดขานี้ไว้แล้วก็เป็นถ่ายเป็นคลิปไว้ข้างในให้เราเห็นนะครับอ่ะตรงนี้ ก็ในเบื้องต้นนะเพราะว่ามีเพื่อนช่างมาถามผมในวันนี้แหละวันที่อัดคลิปเนี่ยครับว่า ผมถอดแผงนี้ออกมาแล้วถอดออกมาแล้วปล่อยสัญญาณเข้ามาปล่อยไฟเข้ามาตามนี้แล้ววัดสัญญาณพันได้ครับ แต่พอผมเอาแผงตั้งไปเสียบไปติดตั้งนี่พันหายไปเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ผมก็ถามว่าไปเช็คที่ขา9ไปเช็คที่ขา8 สรุปแล้วขา8ไม่มีไฟครับพอขา8ไม่มีไฟผมก็บอกว่าถอดทรานซิสเตอร์ออก1ตัว นะครับ ผมก็บอกว่าลองถอดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกนะครับถอดออกปั๊บไฟขา8มีไฟขึ้นมาผมก็เลยบอกว่าให้มาเช็คทรานซิสเตอร์ชุดนี้คู่นี้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้น ถามว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสียไหมทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานได้ปกติครับ ถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานแสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงาน จริงๆตัวนี้จะต้องทำงานครับ IQ2 จะต้องทำงานนะ IQ ตรงนี้ IQ3 ตรงนี้ต้องไม่ทำงานครับถ้าเมื่อไหร่เขาทำงานครับเขาดึงไฟลง ground ขานี้จะหายครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ทำงานเงื่อนไขตัวนี้ไม่ทำงานมีเงื่อนไขเดียวคือไม่มีไฟเข้ามาเลี้ยง ในขา B ของเขาตรงนี้นะครับหรือถ้ามีไฟมาแล้วแสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสียครับ เราไล่เป็นลำดับอย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้อง จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคลิปนี้นะครับไอ้ตระกูลนี้บ้างนะครับตระกูลนี้ปวดหัวมากเลยนะครับแต่ตระกูลนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ SG เนี่ยโอเคนะครับสวัสดีครับ